สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน และในวันนี้ก็เป็นสุขสันต์วันโสด ผมเนี่ยก็เลยถือโอกาสนะจะพาไปเที่ยวกัน แต่ก่อนไปเที่ยวเนี่ยขอไปหยิบเงินหลังตู้เย็นก่อนอ้อมาแล้วกล่องแรก ขอดูซิ โอ้ แหมเจลปี้สองร้อยอัน ต่อไปมาดูที่ซุกเงินแห่งที่สองนั่นก็คือที่ใต้ถุนนั่นเอง โอ้โห เจลปี้เหมือนเดิม และที่ผมพาเพื่อนๆมาในวันนี้ก็คือ Poseidon วู้ บอกเลยว่าสถานบันเทิงแห่งนี้มีทีเด็ดแน่นอน น้องจ๊ะ มีสถานที่แบบ safe zone ไหมพี่ขอแบบปลอดภัยใครหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเลยมีมา
มีสิคะคุณพี่รับรองว่า safe zone สุดๆเลยค่ะ
ช่วยด้วยว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนช่วยด้วยว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้สุดแรง ถึงแล้วห้อง safe zone โอ้ยสาวสวยมาต้อนรับคนแรกเลย สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อน้องกิ๊กค่ะ
โอ้ยสนใจมาเป็นกิ๊กพี่ไหมจ๊ะเพราะวันนี้เป็นวันโสด
ได้ค่ะพี่จะให้หนูช่วยอะไรดีคะ
แหมน้องก็พูดไป <laughs> งั้นน้องช่วยทำให้พี่เนี่ยแข็งทีได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวหนูจัดให้ค่ะพี่
โอ้ยน้องพี่ไม่ได้หมายถึงแข็งอย่างนี้พี่หมายถึงแข็งอย่างอื่น
อ้าวเหรอคะหนูขอโทษทีค่ะ
โอ้ยสาวสวยมองตาปริบ
ให้หนูช่วยอะไรไหมคะพี่
ๆน้องช่วยได้จริงเหรอจ๊ะงั้นพี่ไม่อ้อมค้อมแล้วนะ พี่ขอดูหอยได้ไหม
อุ้ยจะดูจริงเหรอคะพี่ นั้นหนูขอสามร้อยจิโลพีได้ไหมคะ
โอ้โห หอยโคตรใหญ่เลยน้อง โอ้โห นี่มันพามาดูหอยจริงๆเหรอวะเนี่ย
เป็นไงคะพี่ หอยใหญ่ไหมคะ มีที่นี่เนี่ย หนูว่าหอยตรงเนี้ยใหญ่สุดแล้วนะคะพี่
ไม่ใช่หอยอันนี้น้อง ไอ้นางโง่ <laughs> โถไม่น่าเลย เสียไปตั้งสี่ร้อยเจลปี้ บอกเลยว่าเสียเป็นแสน แขนก็ไม่ได้จับ ไม่มาแล้วที่เนี่ย ไม่มาแล้ว